สวัสดีครับ เพื่อนๆ พอดีว่าวันนี้ครูเจนไม่มีคลิปสอน ลาโมก็เลยรับอาสามาอธิบายการบ้านคัดไทย ภาษาไทยให้กับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเรามาทบทวน พยัญชนะที่เพื่อนๆได้เรียนไปแล้วกันดีกว่าครับ ดูซิเพื่อนๆยังจำได้ไหมเรียนอะไรไปบ้างแล้ว ขอไข่แสนอร่อยนั่นเอง ชอช้างตัวโตโต ทอผู้เฒ่าคนแก่ ตอเต่าหลังตุง คอคนนั่นเอง ดอเด็กน่ารัก คอควายไถนายังไงล่ะครับ สอสาลาสอสาลา เพื่อนๆตอบถูกกันหมดทุกตัวหรือเปล่าครับ ใครที่ยังตอบไม่ถูก เพื่อนๆต้องรีบทบทวนนะครับเผื่อครูจินจะออกข้อสอบนะ และสำหรับการบ้านในวันนี้นะครับ มีสามตัวครับ มีตัว พอสำเภาดอชดาตอปะตักครับ พอสำเภาดอชดาตอปะตัก เขียนคล้ายกันอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูให้ดีนะครับ ทุกตัวหัวอยู่ข้างนอกหมดเลยดอชดากับตอปะตักจะมีการลากต่อลงมาข้างล่างอีกนะครับ ลองสังเกตความแตกต่างกันให้ดีนะครับ ตอปะตักมีหยักด้วย เพื่อนๆลองสังเกตสิครับตอปะตักมีหยักด้วยนะครับ เราไปดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องกันเลยครับ พอสำเภา พอสำเภาดอชะดา ดอชะดา ตอปะตัก ตอปะตัก ทบทวนกันอีกครั้งนะครับ พอสำเภาดอชดาตอปะตัก พอสำเภาดอชดา ตอปะตัก สามตัวนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ วันนี้ลาโมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย